ทีเด็ดขุนพลค่ำนี้ข้าจะขอเสนอ วิเคราะห์แผนการรบในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ระหว่าง West Bromwich Albion ปะมือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพลา 4 ทุ่มตรงตามเพลาสยาม ศึกแย่งชิงหนีรอดตายแห่งเกาะอังกฤษ เจ้าเมืองทัพนกน้อยขมิ้น ทัพที่มีแต่ความเมตตาแบ่งปันบรรณาแก่ทัพอื่น การศึกนั้นด้วยคุณภาพคุณสมบัติแล้ว อาจหารต่อกรทัพใดคงมิได้ดอกช่วงนี้ ด้านกองกำลังพญาผีแดง ความปราณีนี้คงไม่มีแก่ทัพนี้ย่ำกายเข้าเมืองใด วอดวายบรรลัยหาดีมิได้ บัดนี้ถึงหน้าประการรอเพลาตะวันตก ทัพนกขมิ้นเอ๋ย คงราบเป็นหน้ากองแล้วกระมัง ศึกครานี้ข้าควรว่าพญาผีแดงกำชัยอย่างแน่แท้ รู้แผนการรบก่อนใครได้ที่ @88union หากเจ้าพอใจอย่าลืมกดติดตามขุนไกลด้วยนะ